โอ้ย ว่างนานๆก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ย ฮัลโหลเกียว ทำอะไรอยู่อะ
ทำได้อยู่
แล้วเสร็จกี่โมงอะ
เดือนหนึ่งนู่นกว่าน่าจะเข้ารูป แค่นี้ก่อนนะหายใจไม่ค่อยออกเลย
เออโอเคโอเคแค่นี้นะ ฮัลโหลจูนทำอะไรอยู่
รออยู่
รออะไรอะ
สัมภาษณ์นายก
เออ ทีพอว่างก็ไม่มีใครว่างด้วยเลย วันนี้ต้องเฉาตายอยู่ที่บ้านคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่ได้ ไปหาอะไรกินดีกว่า ภาพหลอน ภาพหลอนแน่ๆ ท่านรองขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ผมบอกเหตุผลสำคัญกับรปภ.ไปนะ
เหตุผลว่า
ผมจะมาง้อแฟน
ไม่น่าจะใช่นะคะ
เดี๋ยวก็ใช่เองแหละ เลขาพรีม ผมอยากขอโทษเรื่องเมื่อคืนนะ
ถ้าเรื่องเมื่อคืนพรีไม่โกรธท่านรองหรอกค่ะ เท่านี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อะไรของเขาเนี่ย ให้จูบไม่จูบแล้วมาขอโทษเนี่ยนะ คนเพี้ยนเลย
ผมไม่ได้แค่จะมาขอโทษอย่างเดียว ผมจะพาคุณไปเที่ยวด้วย ให้โอกาสผมได้ไถ่โทษนะ ผมคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็แยกแยะมาเรียบร้อยแล้ว ผมเตรียม list การไปเที่ยวมาหลายรายการเลย